ดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินมะยมแบบหน้านิ่งๆให้ดูนะคะ รอบหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเปรี้ยวมากเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยไม่เปรี้ยวนะคะ เรากินชิมนิดเดียวนะคะ
เป็นไง
กูแล้ว
เปรี้ยวปะ หน้านิ่งมากอ่ะกินอีกกินอีกรอบนึง ทั้งเม็ดไปเลย ทั้งลูกเลย เพื่อคอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์ เออเพื่อคอนเทนต์ลูก อ่ะเคี้ยวเข้าไปเลยเคี้ยว หน้าหน้านิ่งๆเพื่อคอนเทนต์นิ่ง อย่างนั้นแหละต้องอย่างนั้นแหละเพื่อคอนเทนต์เออเพื่อคอนเทนต์เลิศ เห็นไหมไม่เปรี้ยวเลยใช่ไหมคะอืม <laughs> โอเค